นี่ อันนี้อะไรคะลูก อันนี้อะไรนะ มะพร้าว อันเนี้ย อันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไร
จับไปเลย
โอ้ยเก่งจัง
จับไปเลย
จ่าสับปะรด แล้วอันนี้ล่ะลูก
แตงโม
อื มอันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไร
ทุเรีย
อือหืออันนี้ล่ะคะลูก
น มะขาม
อือหือมะขาม
ใครสอนแล้วมะขามเนี่ย มะขามก็รู้จักเหรอ
อันนี้อะไรคะ
ไก่
กล้วยลูก
ของกล้วยกล้วย
กล้วย
ไก่
เออ
ลองถามนี่นั้นรู้จักปะคนขนแดง
อันนี้อะไร
งอ
โอ้ พ่อ อันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไรนะ อันนี้ชมพู่ลูก ตอนเป็นเด็กหนูชอบกินมากเลยลูกชมพู่น่ะ ชมพู่แม่จ๋าเอาให้ไปกินบ้านแม่ติ๋วตลอดเลย
ๆลองถามนั่นดูดิเนอเออนั่นแหละ
อันนี้อะไรคะ รู้จักไหมคะ อันนี้เชอรี่ลูก เชอรี่ค่ะ โอ
แสดง้ว่าแม่ติ๋วสอนไว้ใช่ไหม
นี่ก็นี่ไง
เหรอ ข้างฝาด้วยนะ
อันนี้อะไรคะ
ผลไม้แพตตี้ดูจากตรงนี้ นี่
อันนี้อะไรลูก มะละกอ อันนี้เออมะละกอ
มัน
อันนี้ล่ะคะลูก อันนี้ล่ะคะ
นั่นอะไรนั่นอะไรลูก
อันนี้อะไรคะ
มันคุด
มัน
มังคุด โอ้ยมาน้อยเอ้ย มังคุดค่ะ
ไอ้เหลืองอะ
อันนี้ล่ะลูก เออ มังคุดลูก แล้วอันนี้อะไร
ชม
อันนี้อะไรนะคะ
ชม
ไม่ใช่ลูก อันนี้มะม่วงค่ะ ที่หนูชอบกินกับคุณยายไง
บอกว่าส้มเหรอ
บอกว่าชมพู่ แล้วอันนี้อะไรล่ะ
ชมพู
ไม่ใช่แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
โตพี
สตรอเบอรี่
อันนี้ล่ะลูก อันนี้ล่ะ
นี่หนูชอบกิน
เออ นี่ แล้วนี่อะไรคะเนี่ย แอปเปิลลูก แอปเปิล
โอ้เก่งมากเลยลูก ผ่านผ่านผ่าน นอนเถอะลูก